ผู้คนจำนวนมากในกรุงเทพที่ต้องแขวนชีวิตไว้กับมลพิษจากรถยนต์ วันนี้รถยนต์ที่วิ่งกันขวักไขว่จนล้นถนนกรุงเทพกำลังกลายเป็นปัญหาของสังคมไทย ปัญหาการจราจร ปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อม และผลกระทบทางสุขภาพ สิ่งเหล่านี้เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ต้องช่วยกันคนละมือคนละไม้ โลกสดใสคนสดชื่น ชื่นมื่นกัน ไม่ควรเกี่ยงให้คนโน้นและคนนี้ คนที่ดีมีสำนึกอย่าแค่ฝัน ตื่นขึ้นมาช่วยโลกเราก่อนไม่ทัน มิเช่นนั้นถ้าโลกร้อนเราจะตาย CARVIA ผู้นำด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมใหม่ของการประหยัดน้ำมันและบำรุงรักษาแบตเตอรี่ เพิ่มประสิทธิภาพให้แก่เครื่องยนต์ ลดมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ทางบริษัทหวังว่านวัตกรรมใหม่นี้คงจะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับท่านผู้ใช้รถยนต์ทั้งหลาย และเมื่อท่านเลือกใช้แล้วเห็นผล ท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์โลกของเราไปในตัว รักรถ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม CARVIA